เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงณัฐนิชาสร้อยทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรพ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย วันนี้มาอ่านทำนองเสนาะในหัวข้อ โคลงโลกนิติ พระสมุทรสุดลึกล้น คนนานา สายดิ่งทิ้งทอดมายังได้ เขาสูงอาจวัดว่า กำหนด จิตมนุษย์นี้ไซ ยากแท้ ยังถึง การบัวบอกลึกตื่นชลทาน มารยาสอสันดานชาติเชื้อ โชดฉลาดเพราะคำขาน ควรทราบ ย่อมยาเหี่ยวแห้งเรือ บอกร้ายแสลงดิน โคควายวายชีพได้ เขาหนัง เป็นสิ่งเป็นอันยัง อยู่ใส คนเด็ดดับสูญสัง ขานร่าง เป็นชื่อเป็นเสียงได้ แต่ร้ายกับดี เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแนงเนีย หาง่ายหลายหมื่นมีมากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชี ว่าอาจ หายากฝากผีไข่ ยากแท้ จักหา